พี่น้องครับ นี่คือแบบว่าอยู่ในตัวเมืองเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ที่อยู่ในตัวเมืองพระรามเก้าพี่น้องนะครับ อยู่ในตัวเมืองพระรามเก้า มันก็เลยแบบว่าหาหมองกินข้าวยากนะครับ หาหมองกินข้าวยาก หาหมองหาเซเว่นยากไปหน่อย มันแบบว่ามัน มันหมองคนรวยกินนะนะพี่น้องกินในห้างในหยังสินะครับ มันอยู่ในห้างในหยังให้บ่บุให้บ่ ตึกบักสูงๆเลยเลยพี่น้องครับตึกสูงๆเลยเลยโอ้ อันนี้คือห้างห้างที่ผมมาจัดของพี่น้องเอ้ย
นี่ไม่เจอวนไปนู่น
สวัสดีครับพี่น้องครับสบายดีพี่น้องปองปายสุขุมสุขคนครับพี่น้องครับ
มาฝั่งนี้ด้วย
อ๋อ พี่น้องครับวันนี้ก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มเลยพี่น้องสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับ มาในตัวเมืองพระรามเก้าพี่น้องเอ้ยหาเซเว่นพี่น้องเอ้ย หิวเขาพี่น้องมาจัดของยามคืนพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ก็เขาว่าเซเว่นได้พี่น้องเอ้ย นะครับ เดี๋ยวหา หาซื้อหาแนวกินพี่น้องเอ้ย มาสองคนกับกับน้องเพิ่น นะครับ มาจัดของด้วยกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้เบิ่งข้างหน้าพี่น้องครับ หาแนวกินครับ เออเอาอะไร ขนมปังเหรอ โอ้พี่น้อง อันนี้เป็นยังไง เซนเออ ซิเบอร์เกอร์เนื้อวัว ปลาทุกพี่น้องครับ อันนี้หาสิบห้าบาทเลยพี่น้องเลย หาสิบห้าบาทเลย ดับเบิล ดับเบิลมูชิ โอ้โห อันนี้สี่สิบสองบาทพี่น้อง นะครับย่างขึ้น มาจัดของกับน้องชายเป็นนะครับนี่ก็ประมาณห้าทุ่มแล้วพี่น้องสี่ทุ่มกว่าแล้วมั้ง นะครับน้องมันหิว หาเซเว่นพี่น้องเอ้ยอยู่ในตัวเมืองมันบ่มีติเซเว่น หายากไปเลย มันมีแต่ห้างถูกละ เพิ่นเอาหยังเนาะ สเต็กไก่ สเต็กไก่เนี่ยสี่สิบห้าบาทได้พี่น้องเอ้ย ซอสเกวี่ นะครับ พี่น้องเอ้ย นี่เนี่ยเพิ่นเอาอันนี้มั้งนี่ หมูอ่ะ เอาเนื้อดีกว่า นี่พี่น้อง เอาเนื้อนี่แหละเนื้อแซ่บเลยพี่น้อง อืม ก็เอาอะไร ทำไมกินเยอะอย่างไร เดี๋ยวบัดปัตตานีย่างหานมเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ เดี๋ยวจะไปหานม โอ้ผู้สาวพี่น้องเอ้ยผู้สาว ผู้สาวสาว นม อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเด้อ นี่ บีทาเก้น อ่ากินบีทาเก้นดีกว่าวะ ยี่สิบห้าบาทนะครับ นี่พี่น้องบีทาเก้นยี่สิบห้าบาทเลยพี่น้องเอ้ยกล่องเมื่อกี้อันนี้กล่องละสิบบาทพี่น้อง ขวดละสิบบาท ถือว่าถูกได้อพี่น้องเนาะ ขวดบางใหญ่ในสิบบาท ถ้าอยู่บ้านเฮานี่ห่วย สิบ่สิบพันพุ่นวะ นะครับพี่น้องครับ ไปไปต่อพี่น้องครับ นะครับพูดน้องทรายมัน อันนี้นะ เดี๋ยวไปคิดเงินนะครับ นี่พี่น้องเอ้ยนะครับ ได้แล้วครับพี่น้องครับ เบอร์เกอร์นะครับ แล้วก็นมพี่น้องเอ้ยกินยามมื้อคืนพี่น้อง สี่ทุ่มแล้ว นะครับ คือเพื่อไปว่า เพื่อสิหาเซเว่นใดพี่น้องเอ้ยอยู่ในเมืองเนาะมันมันมันบ่แม่นว่าบ้านนอกบ่แม่นว่า อยู่แถวๆแบบอันนี้นะเนาะ อยู่แถวๆแบบว่านอกเมืองหน่อยนึงเนาะมันก็หาเซเว่นยากเด้อพี่น้อง อันนี้มันอยู่พี่เห็นบ่พี่น้อง นะครับ มันมันมันอยู่ในตัวเมืองแต่มันแบบมันหาเซเว่นยากพี่น้องมันมีแต่ห้างมีแต่หยังเนี่ยมัน เอาไปข้ามพี่น้องครับข้าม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  โอ้ แล่นข้ามพี่น้องเพราะว่าจอดรถปูน จอดรถไว้อยู่ฝั่งนั้นเนี่ยพูดให้บอกพี่น้อง จอดรถไว้อยู่ฝั่งนั้นเพราะว่า เพราะว่าเซเว่นมันอยู่คนละฝั่งพี่น้องขับรถหาเซเว่นได้เลยนะครับ น้องคนมานำหลังพี่น้องเลยนะครับ อันนี้มาก่อนพี่น้อง <laughs> เพราะว่า เพราะว่าคิดเงินคนละเทือพี่น้องเลยนะครับ นะ เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อนึง เปิดรถก่อนพี่น้องเลยนะครับ โอ้นี่บอกพี่น้องครับ นี่คือแบบว่า อยู่ในตัวเมืองเนี่ยพี่น้องเลยอยู่ที่อยู่ในตัวเมืองพระรามเก้าพี่น้องนะครับ อยู่ในตัวเมืองพระรามเก้า มันก็เลยแบบว่าหาหมองกินข้าวยากนะครับ หาหมองกินข้าวยาก หาหมองหาเซเว่นยากไปหน่อย มันแบบว่ามัน มันหมองคนรวยกินนะนะพี่น้องกินในห้างในหยังสินะครับ มันอยู่ในห้างในหยังให้บอกบอกให้บอก ตึกบักสูงๆเลยเลยพี่น้องครับตึกสูงๆเลยเลยโอ้ อันนี้คือห้างห้างที่ผมมาจัดของพี่น้องเอ้ย ห้างพระรามเก้านะเซ็นทรัลพระรามเก้านะพี่น้องครับ นะครับแล้วทีนี้มันสิกินข้าวนี่มันหายากหมองกินข้าวนี่นะพี่น้องครับ เพราะว่าเฮาเฮาแบบ เวลาเฮากินข้าวเฮาต้องหาแบบร้านข้าวแกงจังซี่นะครับพี่น้องครับ หาร้านข้าวแกงหาร้าน อาหารตามสั่งจังซี่นะพี่น้องครับ มันอยู่ในห้างเนาะ ลงมาจากห้างหิวข้าวซะเด้อเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ รถมันก็หลายบัดนี้ นะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเข้ารถกับพี่น้องสตาร์ทรถทาน้องมึงก็ นะครับ น้องเพิ่นบอกสตาร์ทรถทาเด้อว่าซั่น แป๊บนึงนะพี่น้องนะ นะครับ อ่ะ บาทนี่ เรียบร้อยเลยพี่น้องเลย สตาร์ทรถทาน้องเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเลย บรรยากาศข้างนอกนะครับว่า ในตัวเมืองกรุงเทพนี่มันใหญ่ส่ำใดพี่น้องเลยนะครับ นะเดี๋ยวให้เบิ่งกล้องหน้าได้พี่น้องเด้อนะครับ โอน โอนเห็นบอกพี่น้องนะครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่คือ ตัวเมืองกรุงเทพเด้อพี่น้องครับพระรามเก้าพี่น้องเลยนะครับ อันนี้เป็น ห้างเซ็นทรัล พระรามเก้าเห็นบ่สูงแห้งนี่พี่น้องเลยนะครับ นะครับ โอ้ คือแบบว่าถ้าเฮาสิมาแบบว่า มาหาแบบ อันนี้นะพี่น้องเลยนะครับสิมาหากินข้าวแบบ ร้านอาหารตามสั่งกันแล้วแล้วพี่น้องเลยนะครับ บ่มีแล้วแหละนะครับ <laughs> คืออย่างพวกผมนี่แหละครับพี่น้องครับ สิหากินข้าวนี่ยากแท้ๆเด้พี่น้องครับยามมื้อคืนหิวข้าวเด้ หิวข้าววันนี้แล่นหาเซเว่นนะบัดนี้พุ่น ขับรถรอหาเด้พี่น้องเลยนะครับ โอ้ โหเห็นบ่พี่น้องพุ่น ไม่ได้ ไม่ติดตึกสูงๆเลยพี่น้องเลยพุ่น นะครับอันนี้คือตัวเมืองเด็กคุณน้องคุณมาแล้วพุ่นย่างมาแล้วไวๆไวๆแล้วพี่น้อง <laughs> ย่างไวๆมาแล้วระวังเด้อบักหลาย เจ้าระวังเลย <laughs> เร็วเร็วนู่นรถมาแล้วลูก โอ้ยพี่น้องนี่คือตัวเมืองกรุงเทพเด้อ ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขึ้นรถก่อนพี่น้องเอ้ย นะครับ นะ ขึ้นรถก่อน <laughs> ครับ ไปพี่น้องเอ้ยกลับบ้านนี้กลับไปมองเห็นงานคือเก่าได้พี่น้องเอ้ยหลังจากที่มาขับหาเซเว่นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ กลับไปมองเห็นงานมองจัดของคือเก่าได้พี่น้องครับ นะครับ คือแบบว่าขายของสงกรานต์นั่นนะพี่น้องเอ้ยนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งเส้นทางบรรยากาศพี่น้องเอ้ยนะครับ บนนี่บอก อ่า นี่คือบรรยากาศในตัวเมืองเลยพี่น้องยามคืนเขาเที่ยวกันบ่
มีตลาดด้วยนะ
พูดนะเห็นบอกพี่น้องเลยนะครับ จัดของช่วงสงกรานต์พี่น้องเอ้ย แล้วก็เก็บคือเก่าเก็บแล้วก็มาขาย ช่วงฤดู ขายกระเป๋ากระเป๋าจังซี่นะครับพี่น้องครับ อันนี้กลางคืนเพราะว่าเฮาเก็บยามคืนลูกค้าบ่มีเดี๋ยวเพิ่นปิด ปิดห้างจังซี่นะครับปิดห้างแล้วเก็บของจังซี่นะ พอยามมื้อเช้ามันจัดบ่ได้เพราะว่าตามห้างเพราะลูกค้าเขาหลายนะครับ เข้าห้างได้บัตรนี่พี่น้องเอ้ยนะครับ เข้าไปห้างเดี๋ยวคุณราจะไปกินข้างในบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย อ่า อ่ะฮอดแล้ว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  ฮอดตรงนี้คือเรา เราต้องถอยเข้าไหมหรือว่าเราไปจอดนู่น
มันไม่ให้จอดแช่
มันไม่ให้จอดแช่เหรอ อ๋องั้น งั้น งั้นเราจะมีที่จอดไหมเนี่ย
โดนแย่งแล้ว
เออโดนแย่งที่แล้วเนี่ยนี่มากับน้องชาย คู่ซีคู่ซีมาด้วยกันไปไหนไปกัน เที่ยงคืนก็เที่ยงคืนตีหนึ่งก็ตีหนึ่ง เดี๋ยวหาหม่องจอดก่อนพี่น้องเอ้ยนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆก่อนโอ้ฝรั่งพี่น้องฝรั่งฝรั่ง ป๋า อุ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ย ปกติคนหลายได้พี่น้องคนเที่ยวนี่โอ้ย วันนี้มันวันอะไรทำไมไม่ค่อยเยอะเลย
คนจะไม่กลับ
อ๋อคนยังไม่กลับเหรอ อ่าพี่น้องเอ้ย นะครับ วนไปวนมาหม่องเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ย ปกตินี่โอ้โหมีแต่นักท่องเที่ยวแถวนี้ย่างจนบ่ได้ได้เลยพี่น้องเอ้ยนะครับนักท่องเที่ยวหลายแฮงได้พี่น้อง นะครับแต่มื้อนี้บ่ค่อยหลายปานใดสงสัยเขาบ่ทันกลับปานใดนะพี่น้อง นะครับนี่เห็นบ่รถตุกๆเพิ่นท้า ท้านักท่องเที่ยวท้าพวกฝรั่งหยังนะต่างประเทศจังซี่นะครับพี่น้องครับ นะครับ อ่ะวนก่อนพี่น้องเอ้ยวนก่อน วนสองรอบแล้วเนี่ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย นะครับ อ่าวนวนรถหาหม่องจอดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อ่าบัดนี้พี่น้องเอ้ยนะครับตอนแรกพี่น้องเอ้ยนะครับเพื่อสิ จอดรถได้โอ้ยหาหม่องจอดว่าซั่นพี่น้องเอ้ย นะครับ นี่ ตอนแรกพี่น้องเอ้ย นะครับ
เหลือสองคนแล้ว
เออเหลือแค่สองคนแล้วเนี่ยดูห่าง นี่พี่น้องเอ้ยมองเหตุงานกำลังจัดของอยู่พี่น้องเอ้ย นะครับหิวพี่น้องครับสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้ว สิเที่ยงคืนแล้วมั้งนี่ ไปเรานั่งตรงไหน อ่า นี่พี่น้องเอ้ยนะครับ จัดของอยู่เนี่ยเพื่อสิแล้ว ห้าทุ่มหกทุ่มเที่ยงคืนมาแล้วพี่น้องเอ้ยพูด เต็มเลย โอ้ ไปอันนี้หมองนึงเด้อพี่น้องเดี๋ยวไปเมืองอีกหมองนึงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เห็นบ่พี่น้อง โอ้น้องเพิ่น โอ้กินได้หิวนะ มันจะเป็นแบบพวกปืนฉีดน้ำนะพี่น้องช่วงสงกรานต์ ปืนฉีดน้ำนะครับ หมวก หลายอย่างพี่น้องเอ้ย โอ้เดี๋ยวกินก่อนเนาะพี่น้องนะ นะครับ แป๊บนึงกินก่อน มาสวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องอีกรอบนึงครับ เฮ้ยหอดแล้วพี่น้องเลยนะครับ เนี่ย อันนี้เป็น ชีสเบเกอร์เนื้อวัวนะครับพี่น้องครับนะครับ โอ้เป็นไง กินกับนมพี่น้องเลยนะครับ บอยหิวแห้ง นะครับ มามาพี่น้องเลย มีซอสปะ อือหือ เนื้อมันแบบดีอ่ะ อือหือ แล้วซื้ออะไรมาเนี่ย ปัง อืม อยู่ในเมืองนี่หากินยากพี่น้อง หากินยากเพราะว่า มีแต่ของแพง อืม เบอร์เกอร์ อือหือ อืม ก็เติมเนื้อเติมเนื้อ อืม
ผมไปเอาใบนี่มา
อืม
ใบเรียงสินค้า
เออ อยู่ในรถเหรอ
เดี๋ยวบอกวิธีการเรียง
อืม
เราต้องเรียงอันไหนขึ้นก่อนอันไหนจะขอได้เท่าไหร่
แต่เชฟเราต้องตั้งตรงนี้เลยใช่ไหม หรือว่าขยับตรงนี้ออกก่อน
ต้องอย่างนี้
ตั้งแบบนี้เลย อืม
หรือจะดึงออกมาก็
แต่ไอ้พวก แต่ไอ้พวกนี้ต้องเอาออกใช่ไหม
นี่โต๊ะขาย
ตัวขาย
จะเป็นคนนั่งขาย
อ๋อ
ห้อยขนมจีน
อืม แบบเนื้อมันสินมันลายไปหรอใช่ อืม กำลังเคยกินสองเทื่อเลยพี่น้องเคยกิน เบอร์เกอร์พี่เคยกินสองครั้งแล้วเนี่ย สองครั้งสามครั้ง อืม แซ่บเยอะพี่น้อง อืม ครับ อือหือเจอพากันมาได้ไปหน่อย ต้องกินกับนมเลยครับ เงียบเหงาแห้ง ปกติคนยางแบบเต็มเลยเด้พี่น้องครับห้างพระรามเก้า เพราะว่านี่มันมันดึกแล้วพี่น้องห้างเขาปิดแล้ว นะครับเพราะว่ายามมื้อคืนมาเนี่ย เขาสิให้แบบคนทำงานคนจัดของนะพี่น้องเขาสิให้มาจัดยามคืนเพราะว่ายามคืนมันบ่เขาปิดเนาะบ่มีลูกค้า แต่ว่าเขาจัดยามคืนบ่ได้เด้เขาบ่ให้จัด พอมันหมดฤดูสงกรานต์นะพี่น้องครับ ก็เอาของมาเปลี่ยน ก็จะเป็นพวกแบบกิฟต์ช็อปแบบหนีบผมแล้วก็ กระเป๋าจังซี่นะพี่น้องครับตุ้มหู ครับ ถ้าช่วงสงกรานต์ก็จะขายแบบของสงกรานต์ มีทุกห้างเลยพี่น้องเนาะ มีทุกห้าง พระรามเก้าพระรามแปดพระรามสองมีเบิดพี่น้อง อ่ะพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับที่เข้ามาเบิ่งนะครับพี่น้องครับฝากพี่น้องกด ซับสไครบ์ นะครับกดติดตามกดให้กำลังใจผมนะครับ เดี๋ยวจะกินเดี๋ยวเห็ดเด็ดงานครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมันจะดึกครับพี่น้องครับ อืม กินเสร็จแล้ววะ อืม อ่ะกินก่อนได้พี่น้องนะเอาละพี่น้องครับขอบคุณหลายครับพี่น้องครับ บ๊ายบายครับ